สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดี FC ทุกคนครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องพังน้องอรแฟมิลี่นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ เจบุญมา สายโยก ของเราครับ วันนี้มีต้นกล้วย กิน ใช่ เงียบ ได้โอกาสเข้ากวนแล้วนะครับ จับจับจับ น่ะน่ะ จะดึงเหรอ จะดึงอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงเฮ้ย จะเอานะจะเอานะจะเอาเรื่องจะเอาเรื่องนะนานว่าแล้วกัดมือละ จะเอาเรื่องอีกละ ไปละถอยไปละ เวลายกเขียนผมก็ตกใจไปเลยนะ ยกงวงมาแต่ละทีอ่ะเฮ้ยจะทำอะไรคิดไม่ออกเลย คิดตามอยู่ จืดจืด ดมนะดมกลิ่น แล้วก็ทำใส่บยานดอกบยานดอกบยานดอก เอื้อเอื้อเห็นใจรถบยานเออบยานดอก จะเอากิ่งไม้มาทุบหัวผมละ เนี่ยเอาอีกแล้ว ไม่เล่นละ หญ้าอยู่ฝั่งใกล้ๆก็ไม่ยอมดึงมากินเนาะ เห็นไหมหญ้าสวยนะ ปกติผมก็เกี่ยวแถวนี้แหละครับ เมื่อวานก็เกี่ยวตรงนี้แหละข้างปากกล้วยเขา มาวะ ขี้ข้านนะบ่ อาจจะอี ไม่ใช่อะไรนะผมก็ระวังเหมือนกันนะครับเวลายกหน้ายกหลัง นี่อย่างเงี้ยมันจะไม่นี่ ก็ระวังตัวอยู่ จะอี เนี่ย นะ เพราะว่าไม่ค่อยได้จับเขาเนาะมีแต่มา โยน มาถ่ายทำรายการเฉยๆไม่ค่อยได้จับไม่ค่อยได้ใกล้ แต่ก็น่ารักนะครับก็เข้าไปแล้วก็ไม่เป็นไร แต่อย่าอยู่อย่างนี้เขาก็จะหยอกอย่างนี้แหละทั้งวัน ใครเดินไปเดินมาก็จะหยอก เหมือนจะวิ่งไล่แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ไปละ เนี่ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาถึงไหมถึงนะ ที่จะถึงผมจะยาก นี่ครับ ควานเขาตัดต้นกล้วยมาเนาะ น่าจะ ต้นกล้วย ตรงนั้นนะครับ ที่ควานเขาปลูกไว้ให้ช้างกิน นานเอาหน้าไม่ได้อย่าเอาหลังใส่ละเอาหาขามาใส่ละ ผมไม่ได้สังเกตดูหางเขา เหมือนจะหายไม่รู้ควานเขาตัดไปหรือว่า ดึงส่วนมากจะดึงหลุดนะครับ ไม่ค่อยให้หางครับ ส่วนมากจะดึงหลุดไปเอง ก็เหยียบเล่นแล้วก็เหยียบอย่างนี้เลยครับ จืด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  จะอีจะอี มาวะ มาเอาแล้วไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วไม่เล่นละไม่เล่นกับผมละ ไม่มีอะไรมาฝากด้วยวันนี้ จืด จืด นู่นอีกเชือกหนึ่งควานเขา เอาไปแล้วนะครับนี่เอาไปกินน้ำ เชือกนั้น ไปกินน้ำ เดี๋ยวโอ้เขากินเสร็จแล้วก็จะมาผูก ตรงนี้แหละ เขามาล่ามโซ่ไว้ข้างๆกันนี่แหละครับ อันนั้นชื่อคำแพงนะครับ หรือว่า ทองสุกพังคำแพงหรือพังทองสุกนี่แหละ นี่ ควานพอควานก็เอามา กินน้ำแล้วก็เอามาผูกไปตรงนั้น อยู่ตรงนี้เลยครับทั้งคืน ก็มีหญ้ามีสับปะรดตรงนั้นแหละให้กิน นี่ อ้าวไม่เล่นกันแล้วไปแล้ว งอนละ ไม่เอาละเห็นเขาอ๋อหันหน้าไปหาเขา เห็นเพื่อนมาเลยหันหน้าไปหาเพื่อนละ ว่าไงเขาจะทักทายกันนะว่าไงบ่มานะ <laughs> เพราะว่าเขาอยู่สองสามเชือกเนาะเหงา ว่าไงวะเพื่อนนี่ว่าเลย ทักทายนะ บุญมาทักทาย ไอ้ คำแพงนะ ก็หันหน้าไป ไม่กวนเรา มันจะสั่นหน่อยนะครับเพราะเมื่อกี้ช้างอยู่ไกลผมก็ ถอยหน้าถอยหลังอยู่ <laughs> ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวเขาจะดึงกลัวดึงไงกลัวหลบไม่ทัน แต่เดินเข้าไปก็จับได้นะครับไม่เป็นไร น้องน้องน้องน่ารักครับแต่ละน้องจะขี้เล่นชอบทำใส่อย่างนี้แหละ โยกไปโยกไปอย่างนี้แหละ ท่านใดต้องการช่วยเหลือเรื่องสับปะรดเรายังรับออเดอร์อยู่นะครับ สับปะรดให้น้องช้าง เรายังเปิดรับออเดอร์อยู่เนาะท่านใดต้องการช่วยเหลือ จะกี่คะแนนก็ได้ครับ จะกี่คะแนนก็ได้ เรายินดีครับ ยินดีต้อนรับให้น้องช้างได้มีสับปะรดกินในช่วงนี้ แต่ดูเขาโยกไปก่อน กับนู่นอีกเชือกหนึ่ง เจ็บ โยกไป โยกไป อันนั้นนิ่งๆหน่อยนะครับ อันนั้นก็อายุมากแล้ว เขาเรียกคุณยายแล้วยายคำแพง หรือยายทองสุข โยกไป อายุก็อายุเยอะเยอะเยอะสูสีกับ ขมูลแหละกำแพงน่าจะสูสีใกล้เคียงกันนะครับไม่ห่างกันไม่กี่ปีแล้วครับ น่าจะใกล้เคียงกันกับขมูลฝั่งนู้น แต่ เจ๊บุญมานี่จะอายุน้อยกว่าเพื่อนเนาะ เพราะว่ายัง สาวๆอยู่ สาวๆเลือนนิดๆกับเขาลูกสองเชือกแล้วนะครับ เจ๊บุญมาลูกสองเชือกแล้ว นี่
ที่เด็กน้อยนั่นก็สิมา
โยกไป ควานเขาจะมาโยนสับปะรดนะกินต้นกล้วยก่อนตอนนี้แต่ว่ากินอย่างนี้นะครับกินไม่ค่อยเยอะ กินบ้างมีกินบ้าง เล่นมากกว่าโยกเล่นมากกว่า นี่ครับ แต่เรายังเปิดรับนะครับเรื่องสับปะรดออนไลน์เรื่อง ออเดอร์เนาะซื้อสับปะรดให้น้องช้างเรายังเปิดรับอยู่นะครับ ท่านใดต้องการให้คะแนนน้องช้างได้นะครับติดต่อมาทาง ไลน์ผมได้เลยนะครับ ติดต่อมาทาง ID ไลน์ผมได้เลยนะครับผมควานนิ่มเนาะควานพอน้องออนครับผม ติดต่อได้นะครับ เอาโยกไปโยกไปไม่กวนผมละตั้งแต่กำแพงมาใกล้แล้วไม่กวนเลยไปโยกใส่กำแพงนี้นั่นแหละ เอาโยกไปโยกไป เดี๋ยวเราจะไปดูควาน เดี๋ยว EP ต่อไปเราจะไป ดูควาน เขียวเนาะ เขาชื่อควานเขียวนะครับควานขมูลเนี่ย ก็จะไปเอาน้องช้างอยู่ฝั่งนู้น ควานเขียว เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นเนาะ นี่เราไปก่อนนะครับ โอเคอย่าลืมกดติดตามช่องพังน้องออนนี่เนาะ ครับกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะกดติดตามให้นะครับน้องออนนะครับเป็นกำลังใจให้กับ ช่องพังน้องออนนะครับ เพื่อจะได้ติดต่อยอดเนาะต่อยอดเรื่อง อาหารช้างของเรา ให้น้องช้างของเราได้มี อาหารกินไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวไปกับพังคำมูลแล้วครับ แล้วก็ฝั่งนู้นพังคำแพงจืดจืด หรือว่ายายคำแพงของเรานะจ๊ะ ไปแล้วครับเนี่ยกัดฟันสู้อีก บ๊ายบาย